ศูนย์ทับยี่สิบ ก็คือขอบจะยี่สิบจริงๆมันต่างกันนิดเดียว
ครับ
ตรงเป๊ะ มันก็พอดีนะพี่เนาะไม่ใหญ่จนเกินไป เพราะว่าลายใบพัดอะมาใส่ได้ยี่สิบมันก็สวยอยู่
ครับ
เพราะไอ้คันแดงก็การถึงที่อยู่แล้วนี่ปะเดี๋ยวเราก็ตรวจรถก่อนเลย อันดับแรกเลยมา ก็เริ่มจากด้านหน้าเลย หนึ่งก็คือตัวอักษรถูกไหมคะพี่ สามสองนี่กระจังหน้า ครอบตัว C นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอก แล้วก็กันชน พี บี เอส เนาะ
ครับ
แล้วก็ซุ้มล้อ ซุ้มล้อปักหมุด ล้อแม็กตามที่พี่ต้องการถูกไหมซุ้มล้อจะคนละสีกับด้านหน้าถูกไหมอันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลือก แล้วก็ที่ครอบกระจกนะคะ คิ้วกันสาดฟิล์ม เบ้า มือจับ สติกเกอร์ที่พี่เลือก แล้วก็พ่นสีที่บันไดข้าง แล้วเดี๋ยวเราไปข้างหลังกัน ก็จะมี liner นะคะ แล้วก็ พ่นสีฝาถังน้ำมันนะครบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรา ตรวจรถภายในกันอีกทีหนึ่ง เพราะว่าภายในเขาก็จะมีเบาะหนังอยู่แล้วจากโรงงาน แล้วก็ปุ่มสตาร์ทพวกนี้เดี๋ยวเราจะมีช่างอธิบายการใช้งานรถ
ครับ
เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์ก่อนไป เรียบร้อยนะพี่ อุปกรณ์ครบทุกอย่าง ตรงปก
ครับ
สวยไหมพี่
สวยครับ
สวยมากไหมหรือว่า
สวยมาก
ถูกใจเลยนะพี่เนาะเหมือนในรูปเลยใช่ไหม
ครับ
อันนี้สวยดี จริงๆอ่ะแม็กแล้วก็ สวัสดีค่ะ พบกับดาวค่ะ มิตซูรถสวยค่ะน้องดาวโอ้โหวันนี้นะคะ แต่เช้าเลยดาวส่งมอบรถนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็มารับถึงโชว์รูมเลย มาไกลด้วยนะคะ มาจากชลบุรีเลย และรถคันนี้นะคะเราขอบอกเลยว่าแต่งหล่อมากๆ แต่งเต็มมากๆ เดี๋ยวเราไปพบเจ้าของรถกันดีกว่าว่า ใครเป็นเจ้าของรถคันหล่อๆคันนี้ค่ะ เชิญทางด้านนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะตัวเองสวัสดีค่ะ เป็นยังไงเห็นรถ สวยถูกใจไหม
สวยครับ สวยครับ
<laughs> แล้วทำไมถึงได้ตัดสินใจซื้อรถมิตซูรุ่นนี้คะ
อืม
ไหนลองบอกสิ
ที่บ้านก็ใช้มิตซูเหมือนกันครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างก็รถสวยไหมอะไรชอบใช่ไหมอะไรเงี้ย
ก็ สวยครับ
เมื่อกี้เหมือนจะแย่งกันพูดเลยนะ <laughs> แล้วเจอดาวทางไหนคะตัวเอง
ทางเพจครับ
จะเป็นยังไงบ้างบริการดีไหม
ดีมากครับ
แล้วเงื่อนไขอะไรเงี้ยค่ะ โอเคไหมตรงตามจริงไหมอะไรเงี้ย
ตรงครับออกง่ายครับ
พูดพูดอย่า
ไม่ยุ่งยากครับ
<laughs> แล้วแล้วพี่มามาจากที่ไหนคะเนี่ย
สมุทรปราการครับ
นี่แล้วก็เดินทางมาถึงมารับรถถึงนี่เลยเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
มาไม่ยากใช่ไหมคะ
ไม่ยากครับ
แล้วก็ไหนลองลองบอกลูกค้าหน่อยค่ะ ที่เขากำลังดูเพจอยู่แล้วเขาก็ยังไม่กล้าทักอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกลัวว่าเอ้ยเพจปลอมหรือว่าแต่งได้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ลองบอกให้หน่อยสิ ว่าเออไม่ไม่หลอกลวงนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็บอกเขาไป
พี่พูดเลย
บอกเลย
ก็แต่งจริงอะค่ะชัวร์ค่ะ ไม่หลอกอะค่ะ
อ่า
ที่ที่ที่อยู่ในเพจที่ออกมาก็โอเคหมดค่ะ ตรงตามปกอะค่ะ
ตรงตามปกนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ไม่ไม่หลอกลวงใช่ไหมนี่แล้วมีโอนเงินด้วยถูกไหมพี่กลัวไหม
ไม่หลอกลวงค่ะ ไม่กลัวค่ะ
ไม่กลัวครับ
นี่แล้วก็โอนจริงเนาะพี่เนาะนี่แล้วก็ไฟแนนซ์นะคะ
ใช่ค่ะ
ไปถึงที่ไหมพี่
บริการถึงที่ค่ะ
ยุ่งยากไหม
ไม่ยุ่งยากค่ะ
ไม่ยากครับ
นี่ถ้าให้คะแนน ในการซื้อรถผ่านออนไลน์นี้พี่ว่าได้คะแนนเท่าไหร่คะเนี่ย
ให้สิบไปเลยค่ะ
เต็มไหม
ให้เต็มไปเลยค่ะ
นี่แล้วหนูบริการดีไหมพี่
บริการดีมากค่ะ
นี่ <laughs> แนะนำคนมาซื้อให้ด้วยนะพี่นะ
ค่ะ
ครับผม
<laughs> ขอให้พี่นะ ขอบคุณมากเลยเฮงเฮงรวยรวยๆ มากเลย เดี๋ยวดาวมีของขวัญ แป๊บหนึ่งนะคะ มีภูมิเลยนะคะ ไม่มีของขวัญไม่มีไม่ได้ค่ะเดี๋ยวดาวขอมอบดอกไม้สวยๆให้กับลูกค้าด้วยนะคะ นี่ ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ขอให้เฮงเฮงรวยรวยๆเลยนะคะ
ค่ะ
เราจะได้ซื้อรถป้ายแดงคันใหม่
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเราไปอธิบายรถกันแล้วก็ไปตรวจรถกันเอาพี่เนาะ
ครับผม
ขอบคุณนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย <laughs> ชอบดอกไม้ไหม
ชอบมาก
ชอบครับ
<laughs> ปก